ก็ตั้งกรรมการไปแล้วไงครับ กรรมการก็ผู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครบ แล้วก็ในด้านปฏิบัติการ ก็ผมมอบ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเพราะท่านก็เป็นตำรวจเก่าอยู่แล้วด้วย นะครับ ประสานงาน
เดิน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 
ก็ต้อง ดำเนินการเต็มที่กับผู้ที่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำความเดือดร้อน ให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพวกที่ ใช้กำลังไป กดดัน กดขี่ข่มเหงผู้คนนะครับ
นายกถามเรื่องเกาหลีนะวันนี้เกาหลีเขาส่งคนไปที่กัมพูชาเพื่อที่จะคนที่ตกค้างของไทยเรามีท่าทีไงบ้างครับ
ก็ มีคนรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
แล้วเราจะเอาคนของเราเข้าไป
หลังจากถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความล่าช้า ในที่สุดนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูล ก็ได้ขยับตัวครั้งใหญ่ โดยลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกัน และปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และนั่งเป็นประธานกรรมการเอง เพื่อลุยปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์อย่างเต็มรูปแบบ ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ในช่วงเช้า คุณอนุทินยังมีท่าทีเลี่ยงตอบคำถามสื่อในประเด็นนี้ โดยอ้างว่า งานเยอะมาก และมีคนรับผิดชอบอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงท่าทีอย่างกระทันหันสะท้อนให้เห็นว่า แรงกดดันจากสังคมและสื่อได้ผล และรัฐบาลไม่สามารถนิ่งเฉยต่อปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อีกต่อไป การแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้ประกอบด้วยบุคคลสำคัญหลายฝ่าย โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เป็นที่ปรึกษาและดูแลด้านปฏิบัติการโดยตรง นอกจากนี้คุณอนุทินยังได้เชื่อมโยงการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เข้ากับสถานการณ์ชายแดนด้วยว่า นี่คือ1ใน 4 เงื่อนไขที่ไทยได้ยื่นให้กัมพูชาต้องปฏิบัติอยู่แล้ว ถือเป็นการใช้แรงกดดันจากนานาชาติมาบีบกัมพูชาไปในตัว และแรงกดดันนี้ก็กำลังจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เมื่อมีรายงานว่านายกอนุทินได้นัดหมายหารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ เพื่อหารือเรื่องการช่วยเหลือพลเมืองเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อในกัมพูชา นี่คือการยกระดับปัญหาจากระดับปฏิบัติการสู่ระดับผู้นำประเทศ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของสถานการณ์ การจัดตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ และการหารือกับผู้นำเกาหลีใต้ คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า รัฐบาลไทยจะไม่ปล่อยให้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ที่เชื่อมโยงกับความมั่นคงของชาติ ถูกละเลยอีกต่อไป และพร้อมที่จะสนับสนุนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน เพื่อนำชัยชนะกลับมาปกป้องประชาชน และอธิปไตยของไทย ท่านผู้ชมคิดว่าการตั้งคณะกรรมการชุดใหม่นี้ จะสามารถแก้ปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ได้อย่างจริงจังหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นและวิเคราะห์สถานการณ์นี้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดทุกการวิเคราะห์ข่าวเชิงลึกแบบนี้ โปรดกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ